จะให้พูดใช่ไหมฮะ ริทขออนุญาตพูดนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีฮะ สวัสดีสวัสดีข้างบนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลัวจะสวัสดีไม่ทั่วนะครับต้องสวัสดีรอบด้านนะครับสมัยหน้าจะสมัครสสนะครับอย่าลืมเลือกด้วยนะครับ ดีใจมากนะฮะดีใจมากที่ได้มาพิษณุโลกในวันนี้นะฮะไม่ได้มานานมากใช่ไหมฮะ ไหนใครเป็นแบบพิษณุ เนี่ยแหละความรักมันจุกที่คอ ไหนขอดูหน่อยได้ไหมฮะใครเป็นพิษณุโลกโดยกำเนิดบ้างขอยกมือหน่อยฮะ ขอดูหน่อยฮะอ๋อ เยอะเหมือนกันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าคนพิษณุโลกนะครับหน้าตาดีมากนะฮะ พูดเลยว่าดีเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ แพ้อยู่จังหวัดเดียว ร้อยเอ็ดบ้านเกิดนี่แหละฮะ นะไม่หรอก ฮะ ยอมใช่ไหม ริทก็รู้ทุกคนต้องยอมครับเพราะว่าหลักฐานมันฟ้องฮะ ล้อเล่นนะแต่คิดถึงจริงๆมีตากด้วยเห็นป้ายตากสวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะรู้สึกว่าจะวันนี้จะแบบรวมเชียงใหม่ด้วยสวัสดีครับ เชียงจ๋า กรุงเทพรู้แล้วกรุงเทพยังไงก็มา ฮะ อุตรดิตถ์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเสร็จงานไปร่วมลงรายชื่อนะว่ามีจังหวัดไหนมาบ้างนะฮะเราจะรวบรวมกันนะฮะแม่แต่ชอบชุดเชียงใหม่มากนะครับแต่งตัวเหมือนทีมวอลเล่มากวันนี้นะฮะ ฮะวันนี้ไปแข่งกับญี่ปุ่นนะฮะ ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฮะอ๋อนะฮะก็คิดถึงนะครับไม่ได้มาแถบเขตภาคเหนือเนี่ยนานมากเลยนะครับใครจำได้ไหมว่าเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ใครนั่งนับบ้าง ฮะ 2 ปี จริงไหม เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าเราจะพัดพรากกันนานขนาดนี้ จริงๆถ้าเป็นไปได้นะครับอยากจะพับตัวเองใส่ซองจดหมายแล้วส่งมาทุกวันเลย แต่มันทำไม่ได้นะฮะคิดถึงจริงๆนะครับคิดถึงมากจริงๆนะครับถามหน่อยนะครับพอดีว่าเป็นคนไม่ค่อยเก่งเรื่องภูมิศาสตร์นะครับพิษณุโลกเนี่ยคือริทมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับเป็นคนพิษณุโลกนะฮะ แล้วทุกวันนี้ก็ยังสับสนในตัวเองอยู่เลยว่าเขาเกิดที่ภาคไหนนะฮะ อยากรู้ว่าพิษณุโลกเนี่ยเป็นภาคไหนฮะ นั่นไง เขาคนนั้นก็บอกเลยว่าเป็นภาคเหนือก็เป็นภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน คุณจะอยู่ภาคไหน ฮะ ได้ทั้งสองใช่ไหม เป็นจังหวัดคาบเกี่ยวนะฮะ โอเคอ่ะ ถือว่ารีบมาเที่ยวภาคเหนือและภาคกลางในวันนี้ ถือว่าโอเคคุ้มอ่ะมันได้ไปสองภาคอ่ะ นะฮะก็นะครับก็วันนี้นะครับเรามาเจอกัน ในงาน Amazing Pet นะฮะ งงไหมฮะมันคืองานอะไร ฮะ วันนี้คือเขาจะมาโชว์แบบสัตว์แปลกๆโนละไม่ใช่บนเวที เป็นข้างล่างนู้นนะครับที่จัดเรียงรายอยู่ไม่ใช่ หมายถึงว่าที่จัดเรียงรายอยู่ในซุ้มนะครับไปเชิญไปดูกันได้นะครับใครไม่เคยเจอสัตว์แปลกๆนะครับแต่ถ้าเกิดนี่เป็นสัตว์นี่ก็คงแปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นสัตว์ที่หน้าตาดีมากนะฮะ ถ้าทุกคนเป็นสัตว์ก็คงแปลกเหมือนกัน อุ้ยเงียบเลยอ่ะ เพราะอะไรเหรอเพราะว่าทุกคนเป็นสัตว์ที่น่ารักมากไง นะแหม อ่ะนะครับ พูดคุยกันมาพอสมควรนะครับหายคิดถึงยัง ยังเหรอ วันนี้อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยได้ไหมอ่ะ เห็นบอกงานนี้เขาจัดประมาณ3 วันนะครับเดี๋ยวลินจะยืนพูดตรงนี้ไปเรื่อยๆไม่ถึงนะ ฮะ เอาวันนี้วันสุดท้าย ถึงแม้จะจัด3 วันจริงๆลินก็ไม่ได้อยู่พูดตรงนี้ไปเรื่อยๆหรอกครับนะฮะนะอ่ะนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้อยากจะบอกคิดถึงชาวพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงและไม่ใกล้เคียงที่มาในวันนี้มากนะครับอยากร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็คิดว่าทุกคนจะร้องตามกันได้นะครับอยากบอกว่าคิดถึงมากกับเพลงนี้ครับเล่าสู่กันฟังครับ ใครเป็นยังไงสบายดีไหมนะครับมาร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับ เอาไหนขอดูมือหน่อยแล้ว
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื้นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันมีโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีจะร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันให้เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจ ฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใย กัน วันที่เสียน้ำตาวันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวยังนอนดึกอยู่ใช่ไหมเธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
ไหนขอดูมืออีกหนึ่งรอบเลย ใครยกมือขึ้นขอให้หล่อๆสวยๆรวยๆเด้อ
คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตาวันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวเธอลำบากอะไรไหม เธ สู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน